ครับผมก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับ ก็มาลงกับอยู่มะนาวเหมือนเดิมนะครับนะตากล้องเข้ามาใกล้หน่อยนะครับผมมะนาวซิกอัพวันละกี่ทีนี่จ๊ะ
ไม่รู้อ่ะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งมั้ง
ร้อยหนึ่งเฮ้ยแต่ทำไมดูมะนาวอ้วนจังจ้าพังเนี่ย
หนูกินไงพี่
อะ คือไปได้คือไหม
ไม่เออ นิดนึง
เหมือนเหมือนมีน้ำมีนวลขึ้นนะเนี่ยฮะดูพองขึ้นนะ
พองมันพอง
เออเหมือนบวมๆขึ้นนะเออ แต่ก็น่ารักเหมือนเดิม
ใช่ไหม
น่ารักไงซูนะมะนาวเป็นคนที่ไหนนะ
บุรีรัมย์จ้ะ
พูดพูดภาษาเป็นไหมเนี่ย
ยายเกิดนะโอ้ยยายโอ้ยจังสดับโอ้ย
ฮะ อะไรนะ
จังสดับโอ้ยจังสดับเนี่ยยายโอ้ย
ไปก็ยังเสเสเอยเสเอยวะ
ก็ว่าสิให้เว้าอิหยังอยากฟังอิหยังอะ
บอกอ่ะพูดบอกว่าถ้าถ้าผมรักคุณ
เอ่อเนียงเนียงสลันบอง
ฮะ
เนียงสลันบอง
เนียงสลันบองอ่ะถ้าสมมติว่า
เตเตอันนี้ก็ฮอก
ฮะ
อันนี้เราก็ฮอกเออ
อะไรนึงก็ฮอกอะไรวะอะไรแปลว่าอะไร
ก็บอกว่าหนูรักพี่ไง
หนูรักพี่ โอ้ยก็บอกบอกเนาะเอาพูดดังๆหน่อยพูดดังๆหน่อย พูดดังๆหน่อย
เนียงเนียงสลันบางวันฉลองเนอะบางวันฉลองกะละเนียงปะไดเนียงหนังอนาคต
เออ ไอ้ถ้าสมมุติว่าพี่จะหลอยเมีย พี่จะหลอยเมียพี่
อืม
ไปซ้ำเจ้า พูดว่าอะไร พี่จะหลอยเมียพี่ไปซ้ำเจ้า
เดี๋ยวหนูคิดไม่ออกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ถ้าพี่จะหลอยเมียพี่ไปซ้ำเจ้าแปะพูดพูดหน่อย
ลอยลอยประปนลอยประปนโมโมรัวเนียงจ้ะนะ
ฮะ
ลอยประปนโม
แปล
โมโมเด็กของเนียง
แปลว่าในเบียร์
เนี่ยไร้เมียมันว่ากับเขา
ก็ถ่ายก็ถ่ายถ่ายไว้กัน
เอ่อ
ทรานสเลท
ว่า ไอ้ถ้าสมมติว่า มีแห้ง มีแห้งหมายความว่าไง
เมียนเมียนกำลัง
มีแห้งเนี่ย
เมียนกำลัง
มีแห้งเด้นะมีแห้งเด้
เมียนกำลังแล้ววะ
เมียงกันละนึกป่ะ
เมียนกำลัง
เมียงกำลัง
เออเออเมียน
เออ มีแห้งคักเด้ใช่ไหม
เมียนกำลังแล้ว
อ๋อ เมียกำลังเด้
เมียนกำลัง
เป็นคนไปลำเป็นคนอำเภออะไร
ห้วยราชค่ะ
ห้วยลาดนะครับ เป็น
ห้วยราชห้วยราชกระสังอ่ะกระสัง
ห้วยลาดกระสังนะครับ ก็เป็นคนบุรีรัมย์นะครับ อายุเท่าไหร่น้องมะนาว
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าเป็นจเพศพอดีนะครับนะมะนาวชอบผู้ชายที่แบบตลกไหม
ชอบผู้ชายอารมณ์ดี
อารมณ์ดีตลกด้วยป่ะหน้าตาไม่สำคัญใช่ป่ะ
อืม ใช่ค่ะ
อืม ชอบผู้ชายเล่นการพนันไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบพี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันนะพวกเล่นการพนัน
อืม
อ่ะอ่ะระหว่างแมนยูลิเวอร์พูลชอบอะไรอ่ะ
ชอบลิเวอร์พูล
โอ้ใจเดียวกันเลยพี่ก็ชอบลิเวอร์พูล
ใช่ว่าจะสอบเมียนอยู่
เออว่ะกูมาอยู่มะนาวตอนนี้ยังโสดไหม
โสด
ยังโสดนะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยกินยาขาวปะเนี่ยไม่ขาวขึ้นเนี่ย
ไม่ได้กิน
ฮะ
ไม่ได้กิน
นี่มันดูมันดูเหมือนขาวขึ้นไหมกินยาขาวแน่นอนว่ะมะนาวอ่ะ
ไม่ได้กินค่ะ ไม่ได้กิน
ได้กินยาขาวไหม
ไม่ได้กินยาขาว
เออเหมือนกินยาขาว
น้ำหนูยังไม่ค่อยจะอาบเลยพี่
น้ำไม่ค่อยอาบมันก็มีเกลื่อนปะเนี่ย นี่คนถามพี่มาเยอะแยะหมดเลย บอกไปเลยนี่ ตรงเนี้ย
ขี่กากครับขี่กาก
เนี่ย อ่าให้กูพูดก่อนนะเบียร์นี่อีก เนี่ยผมเป็นปาน อันนี้ผมเป็นปาน เป็นปานตั้งแต่เกิดมานี่ปาน ส่วนตรงนี้น้องมะนาวดูดดูดไว้เนี่ย
อืม
นะครับ ก็ฝากน้องมะนาวหรือมะน้องมะนาวนั่นเฮ้ย
อันนี้กิ๊กหนู
บักแขวเลี้ยงเอ้ย
อันนี้ อันนี้ผัวน้อย อันนี้ผัวใหญ่
ไม่เอาบักแขวหาผัวเล็กผัวใหญ่แล้ว มาเข้าพาสันไปไปนำเลย
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
เฮ้ยเฝ้าได้ไอ้ไอ้ควรแล้วไอ้หน่อยเนาะเอ้า
อย่าเฝ้า
หัวหน่อยอีกเทื่อนึง
หน่อยทั้งหมดนี่เอาทั้งหมดนี่ที่รัก
เอา ที่รัก อันนี้ อันนี้เด็กในสังกัด
เฮ้ยบักปากเหม็นนี้แม่มึงเฮ้ยเอ้ยไป
เสียหมด
เอาก็ผมยังไรก็เอาพ่อหอมปากหอมคอนะจ้ามึงนี่เด้อเอาซ้ำนี่แหละจ้า
ก่อนเลยวะ